นี่ มันไม่ถ่ายรูปให้หนูอยากนั่งไปไหน
เอาไม่แบ่งเพื่อนเลยน้องเหนือเนี่ย ฮะ
ไม่แม่
<laughs> ไม่แบ่งเหรอลูก มา มามามานั่งไดโนเสาร์ดีกว่า
เอ้ย แกะ
ไปไดโนเสาร์
หนูเป็นตูดไก่
ยังไม่กลับ
ร้านอยู่ทำไมถึงมืดมืดอ่ะ ไม่กลับบ้านจริงๆเหรอ
เหนือ น้องเหนือคุณครูชื่ออะไรนะเหนือ
ไม่กลับบ้านจริงเหรอ
เฮ้ย
ครูเรียกคุณครูเรียกลูกครูเรียก
เหนือครับ
ข้างหลังนั่งข้างหลังคุณครูเรียก
ลูกคุณครูเรียกเร็วๆทำเป็นเขินทำเป็นเขิน
เหนือครับ เหนือ
ไม่ได้ยินค่ะ
เหมือนกันทุกลาย
อู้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 
เอ้ยโย
คุณครูเรียกลูก
อุ้ย
สวัสดีค่ะคุณครูหรือยังคะดูเขาหมดละไม่เอา
ไม่เอาสกปรกลูกขึ้นมา
ไปเลยไปสนาม
อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ถึงไม่เห็นละไม่เห็นด้วย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยพูดได้ไงครับพูดวะ
ทำไมสมถะงี้อะลูก
คุณครูก่อนสวัสดีค่ะคุณครู
บอกว่าหนูจะไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เบ๊ายบาย
ไอติม
บ๊ายบาย kiss kiss
คิสจังไอติมมาล่ะ
kiss โอ้
ไอติมมาเลยอ่ะ
อะไรนะลูก
ไอติมมาแล้ว
ไอติมมาไหมน่ะ
ไอติม
ไอติมไอติมมะนาวหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
ไอติมแตงโมเปล่า
ไอติมแตงโม
ไอติมไม่มาครับวันนี้ลูก
ไม่มาวันนี้ไม่มาลูก
ช่วงหน้าหนาวไอติมไม่มา
ตอนนี้ก็มาแล้วเนี่ยไอติมอ่ะ
เขาไม่มาเหนือ
ตอนนี้ ไอติมก็มาแหละ
เดี๋ยวก็มาแหละเหรอ
ไปเร็ว ไอติมเร็ว
ไป
แล้วเอาไปไปไป
วันนี้ไปเที่ยวร้านก่อนนะเดี๋ยวค่อยเข้าบ้านลูก
ป๊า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 เราไปเที่ยว
เที่ยวร้านหน่อย
ไอติมนู่น
นะ ครับ
อยู่นู่นกินไอติมได้นะ ตัวนี้ไอติมไม่มาเลย
แล้วค่ะ
วันนี้ไอติมไม่มาเลยผม
สวัสดีค่ะคุณครูแล้วยังชี้ขาสวัสดีค่ะคุณหัวหลงหลงสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ คัรับ
บ
ไม่เจอจากนี่
bye bye ด้วยสิลูก
บ๊ายบายแล้วยังบ๊ายบายเพื่อนๆแล้ว
บ๊าย
bye bye
ยัง
บาย
ด้วยลูกเนื้อ
เหนือ
มาตามหาไอติมก่อน
เหนือไอติมไม่มาเลยไอติมพี่จะพาไปซื้อนู่นไอติมอยู่นู่น ไอติมไม่มา
ไม่มาเลย
มาจูงมือกันเร็ว
ไม่มา
ไม่มา
ขออุ้มมา
เอาขอ
ให้เขา
โอเค
นี่ โอ้
โอเค
โอ้ โดนนี่
แล้วอยู่ไหน
โดนนี่
ใช่ป๊าป๊าข้างไหนอะ
โดนนี่
ใช่เหรอ เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ใช่ไหม
ใช่ป่ะแน่ใจเหรอ
ใช่ไหม
โอ้ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วใช่อย่างนี้ใช่แล้วเปิดได้แล้วอะ
อยู่นี่
ไปเร็ว อยู่นี่ไป ขึ้นมาขึ้นไป
ป๊าป๊า
ครับ
แล้วป๊าป๊าทำอันนี้เหรอ
ครับ ป๊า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 
นี่ เฮ้ย